สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแบบ Dead Rails โดยภายในคลิปนี้ก็จะมาทำความท้าทายลับอันที่ 2 กันนะครับ ซึ่งความท้าทายนี้ก็ค่อนข้าง สำหรับผมนะ ค่อนข้างยากแล้วกัน แบบมันจะติดอยู่แค่อันเดียวก็คือยูนิคอร์นเนี่ยแหละ ว่าจะหาเจอไหมเพราะถ้าหาไม่เจอเนี่ยมันจะเสียเวลาเลยนะครับในรอบนั้น ผมก็เลยอยากจะเล่นในรอบนี้แล้วก็เจอเลย มันจะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ถ้ามีนะย้ำว่าถ้ามีนะครับ มันจะดีแล้วกัน ก็คือรถเข็นม้าบินได้ เอาไว้เคลื่อนที่นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป คือที่มีเนี่ยเผื่อไว้ในกรณีที่หายูนิคอร์นไม่เจอจริงๆจำเป็นต้องใช้รถเข็นม้าบินได้ในการหา เนื่องจากถ้าเป็นรถไฟเนี่ยมันขับถอยหลังไม่ได้ไง ก็เลยเอาเป็นรถเข็นม้าแล้วกัน เนื่องจากมันควบคุมได้ง่ายแล้วก็เร็วด้วย ในส่วนของความท้าทายนี้ก็เป็นความท้าทายลับนะครับ จะไม่เห็นขึ้นนะว่าเขาให้ทำอะไร เราต้องไปเห็นตามในโลกออนไลน์เองเนี่ยแหละว่าวิธีการทำอย่างนู้นอย่างนี้มันทำอย่างไรบ้าง แล้วก็ความท้าทายลับอันนี้เนี่ยตามที่ผมพอไปหาข้อมูลมานะครับ เหมือนมันใกล้จะจบแล้วด้วย คือถ้าผมทำคลิปนี้ลงไปเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะจบแล้วล่ะ แต่นี้บอกก่อนนะว่าไม่แน่นะ ไม่แน่นะ เขาอาจจะเพิ่มระยะเวลาหรืออะไรก็ว่ากันไปผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าถ้าเข้าเกมมาแล้วแล้วมันยังมีโหมดไอโหมด eggstravaganza อันนั้นนะถ้ามันยังมีโหมดนั้นอยู่ก็แสดงว่ายังทำได้อยู่นะครับ เอาเป็นว่าวิธีก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนฮะ เดี๋ยว ผมไปอธิบายอีกทีในตัวเกมแล้วกัน ยังไงก็ไปกันครับ let's go มาไหม เอาจริงๆนะคลาสใหม่ในช่วงอีเตอร์เนี่ย <laughs> มันเล่นแบบยังไงอะคือมันก็ดีนะ มันดีเลย ในการเรียกพวกออกมาสู้ได้เนี่ย มันดี แต่มันติดตรงที่ปัญหาเดียวก็คือ ผมจะต้องมากังวลเกี่ยวกับเรื่องไข่นี่แหละ เวลาไข่ตกก็กังวลต้องไปเก็บ <laughs> อะไรพวกนั้นนะมันจะเกิดความกังวลได้ง่าย แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องนั้นคลาสนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลาสที่ดีมากๆนะ เอาละผมซื้อถ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีนะครับ ไม่มีในส่วนของหมวกที่มีไฟแล้วก็ที่ขุด แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คืออย่างนี้ครับที่ขุดเนี่ยผมก็แค่เอาไปขุดแร่นั่นแหละไม่ได้มีอะไรมากมาย ส่วนหมวกที่มีไฟนะครับ อันนี้เอาไว้เข้าในส่วนของหมู่บ้านสเตอร์ลิงเนาะใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดใช่ครับต้องเข้าไปที่หมู่บ้านนั้นมันจะมีถ้ำอยู่ ซึ่งเราต้องไปเอาของจากในนั้นด้วย เดี๋ยวผมจะนั่งอธิบายก่อนแล้วกัน เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมพูดไอเทมก่อนที่ว่าต้องมี อย่างแรกนะครับหน้ากากหยก อันนี้หาได้จากในถ้ำในหมู่บ้านสเตอร์ลิง ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือใน Tesla Lab จะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คือหัวของบอสเทสลาและก็ประตูมิติอะไรอันนั้นนะที่มันเป็นกลมๆนะครับ จากในคลิปที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นประตูไปสู่เกาะยูนิคอร์นเนาะก็คือ2อย่างนั้นครับ หัวเทสลาแล้วก็ประตูวาร์ปเรียกประมาณนี้ดีกว่า อีกที่หนึ่งที่เราต้องไปนะครับ นั่นก็คือในปราสาท ในส่วนนั้นเนี่ยเราต้องไปเก็บมีด แวมไพร์ใช่ฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วนั่นก็คือยูนิคอร์นครับ เนี่ยมันติดอยู่แค่อันเดียวยูนิคอร์น คือผมก็เคยเจอนะแต่ว่ามันนานมาแล้วอ่ะแล้วตั้งแต่เจอครั้งนั้นผมก็ไม่เจอเลยนะครับทั้งที่ก็มองม้าค่อนข้างเยอะนะแต่ไม่เจอไม่เป็นไรผมขอให้คลิปนี้เจอเลยแล้วกันคือถ้าออกไปแล้วเจอเลยเนี่ยก็ดีนะครับคือมันดีมากเพราะว่าไอเทมที่เหลือเนี่ยมันหาได้ง่ายไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้เจอแล้วกันตามหาไอเทมที่ต้องการให้เจอให้ครบนั่นเองเอาละเดี๋ยวผมเจออะไรก่อนก็ค่อยพูดถึงสิ่งนั้นแล้วกันไปฮะ let's go ตอนนี้เจอเอาเฮ้ยมองเห็นดิ <laughs> View Distance ทำงานนะครับอ่ะเมืองที่มีถ้ำอยู่ก็อยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อปืนนะดิเอาจริงๆคือซื้อแล้วแต่เกิดปัญหานิดหน่อยย้ำว่านิดหน่อยมากๆครับ <laughs> คือไอ้นี่ฮะผมตุยเพราะไอ้ตัวซอมบี้ระเบิดเลยไอ้เจ้าตัวนั้นตัวเดียวคือแบบ โคตรเซ็งครับแล้วพอมันระเบิดปุ๊บเนี่ยไอเทมมันก็กระเด็นไงแล้วปืนผมก็กระเด็นไปไหนก็ไม่รู้หายไปเลยพร้อมกับกระสุนทั้งหมด400กว่านัดหายเกลี้ยงแต่ตอนนี้ก็มาอัปเดตสักเล็กน้อยนะครับตรงที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไอเทมอะไรเลยก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนี่แหละในถ้ำแล้วก็ไปเอาหน้ากากมาคือไอ้พวกไอเทมพวกเนี้ยไม่ <laughs> ได้กังวลเลยมันกังวลแค่นั่นแหละยูนิคอร์นผมยังไม่เจอเลยนะครับก็หวังว่าจะเจอนะอ่ะเดี๋ยวไปกันเรื่อยๆต่อครับผมว่าจะไป ตอนนี้ระยะทางก็ประมาณนี้ผมน่าจะไปซื้อปืนได้อยู่มั้งแล้วก็ค่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆเนาะแบบนั้นน่าจะได้หรือจริงๆก็เข้าไปได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมให้พวกไข่ของผมจัดการก็ได้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผ่านคืนนี้ไปให้ได้ก่อนโอเคยินดีต้อนรับสู่สเตอริงก็เดี๋ยวเข้าไปกันครับไหนๆก็มาแล้วเนาะเดี๋ยวผมใช้พวก summon ในการต่อสู้แทนแล้วกันน่าจะพอได้อยู่มั้งไม่น่าจะยากอะไรแค่เข้าไปเก็บ หน้ากากหยกแค่นั้นนะครับคือดาบหยกไม่ต้องนะดาบหยกไม่ต้องเอาแค่หน้ากากอย่างเดียว โอเคอุ๊ยโอ้โหอีกอันกระเด็นไปนู่นเลยแต่ไม่เป็นไรด้านในน่าจะมีอยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะโอเคมา summon เอามาเลยทีละเล็กทีละน้อยอุ๊ยอุ๊ยมันมาแล้วมันมาแล้ว summon ผมเอาหน่อย summon ผมเอาหน่อย <laughs> ผมก็ไม่ไหวนะอาวุธก็ไม่ค่อยมีนี่ฮะเจอระเบิดแล้วอุ๊ยไอตัวนั้นมาอีกแล้วโคตรน่าเบื่อเลย <laughs> ค่อยๆปล่อยไปเป็นระยะครับค่อยๆปล่อยไป มาโอเคเรื่อยๆเรื่อยๆใจเย็นนะใจเย็นนะค่อยๆเข้าไปครับไม่ต้องรีบอ่ะนี่ฮะเจอแล้วโอ้ยออกไปออกไป โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนปล่อยไป summon ปล่อยไป เอาเฮ้ย summon ผมไม่ออกแล้วครับเต็มโควต้าไม่เป็นไรวางไปวางไปชึบวางไปไปครับวิ่งครับวิ่งฮะเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องหยิบอะไรไปด้วยนะแป๊บหนึ่งนะคือเราต้องเอาอะไรมาวางอะฮะอย่างแท่งเงินนี้ได้ไหมน่าจะได้อยู่มั้งแท่งเงินเนี้ยแล้วเราก็เก็บอันนี้เข้ามาจึ๊บ โอเคไม่ทำงานนะคือถ้าทำงานมันเหมือนจะมีไอ้ตัวนั้นโผล่มาไหมไอ้พวกมนุษย์หมาป่าน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ไม่เป็นไรปลอดภัยแล้วฮะเดี๋ยวกลับไปที่รถไฟกันตอนนี้ก็ได้สิ่งที่ต้องการมาแล้วโอเคก็ไปฟาร์มของนู่นนี่นั่นมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่ครับหน้ากากหยกก็ได้มาแล้วเหมือนกันเอาละขั้นตอนต่อไปก็ไปเก็บของที่เหลือครับขอเธอยูนิคอร์นอุตส่าห์วันนี้เสีย Robux ไปแล้วด้วย <laughs> ไม่ได้มีอะไรเลยเสีย Robux ก็ขอให้เจอเถอะนะไปฮะไปกันต่อโอเคเจอปราสาทแล้วนะตอนนี้แต่ ทำไมกันนะ ทำไมกันนะ ไม่เจอยูนิคอร์นเลยครับเอาละหมาพวกนี้ก็ไม่ใช่ซากระตัวแถมตุยหมดแล้วด้วยว่าจะใช้สักหน่อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเข้าไปสำรวจในปราสาทกันเพื่อที่จะไปเอามีดแวมไพร์นั่นเองแต่เอาจริงๆนะตอนนี้ไข่ของผมไม่ทำงานแล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะกดมาจึ๊บจึ๊บเห็นไหม <laughs> โคตรเซ็งคือผมไปใช้ในถ้ำไงแล้วเนื่องจากในถ้ำเนี่ยมันยังไม่ตุยกันแล้วมันก็ดันไม่ reset ให้ด้วยผมจึงไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปนะโอ้โหโคตรโคตรเซ็งอ่ะกี่โมงแล้วเนี่ยโอเคน่าจะพอได้อยู่มั้งเดี๋ยวผมเอาหน้ากากนี้ไปใช้ด้วยเอาไป let's go ใจเย็นนะใจเย็นนะเอาวางไปใส่เข้าไป วางเอ้ย อุ้ยอุ้ยเอาสวยแล้วทีนี้สวยแล้ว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  เปียงอุ้ยโอ้โหยังอยู่กันอีก เกิดมา fail เลยครับเกิดมา fail เลยทีนี้โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเจอแล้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 ว ทุกคนครับผมเล่นเกือบ4 ชั่วโมง <laughs> จนผมต้องกด pause ตัวอัดคลิปไว้อะเดี๋ยวไฟล์มันหนักเกินไปนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมเล่นแบบ ทุกอย่างครบแล้วนะครับที่เป็นไอเทมรวมถึงยูนิคอร์นด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะเอาละยูนิคอร์นของผมอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในถุงเลยแล้วกันนะคือเอาที่ใช้งานเก็บไว้ในถุงเลยแล้วกันยูนิคอร์น1ครับแล้วก็ไอ้เจ้าเครื่องนี้ฮะนี่เลยประตูมิติเก็บมาครับอย่างที่2อันต่อมาครับก็คือหัวของบอสเทสลาเก็บมาอันที่3อันต่อมาอันที่4นี่ครับหน้ากากหยกเก็บมาได้เลยจริงๆ อ๋อ ลืมอันนึงอีกอันนึงก็คือนี่ครับมีดแวมไพร์เดี๋ยวผมทิ้งก่อนมีดแวมไพร์นี้คืออันที่5นะครับคือต้องบอกอย่างนี้แล้วกันที่ผมไปเห็นมาเนี่ยที่เป็นคลิปนะครับเขาใช้แค่5อย่างนี้นะแต่พอผมเข้าไปในวิกิเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีไอ้นี่ด้วยครับสายล่อฟ้าซึ่งเอามาเดี๋ยวผมจะเก็บไปด้วยแล้วกันแต่ตอนที่ผมจะเอาไปใส่เนี่ยผมจะยังไม่ใส่สายล่อฟ้านะจะลองใส่5ชิ้นอันแรกที่ผมบอกไปก่อนถ้าใส่ไปแล้วยังไม่สำเร็จก็ค่อยไอ้นี่ครับเอาสายล่อฟ้าไปใส่อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ไปดูกันเนาะคือตอนนี้ผมเก็บของครบแล้วทุกๆอย่างขั้นตอนต่อไปก็คือไปที่ ตัวเมือง safe zone สุดท้ายครับก็คือที่ 70,000 เมตรนั่นเองเอาไปเดี๋ยวพอไปถึงเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีแล้วกันว่าต้องทำอะไรต่อเดี๋ยวไปกันก่อนกว่าจะหายูนิคอร์นเจอ โคตรยากลำบากผมเช็คม้าทุกตัวเลยนะครับทั้งที่โจรขี่แล้วก็ทั้งที่เป็นฝูงม้าโอ้โหไม่อยากจะพูดลำบากมากๆแล้วก็เผื่อใครสงสัยเนาะว่ายูนิคอร์นเนี่ยต้องมีชีวิตไหมไม่ต้องนะครับไม่ต้องเอาไปแบบเป็นศพก็ได้อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันที่ 70,000 เมตรฮะโอเค ตอนนี้ถึงแล้วนะครับให้เราหยุดแค่ตรงนี้นะคือจริงๆจะขับเข้าไปก็ได้แหละแต่ไม่ต้องขับหรอกขั้นตอนต่อไปก็เตรียมเดินทางฮะนี่ครับให้เรามาอยู่ที่ป้ายนี้ฮะเม็กซิโก10 กิโลเมตรเนี่ยแล้วเราก็ไปทางด้านขวาตรงนู้นครับแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเราจะเจอไอ้นี่นะแท่นคล้ายๆพีระมิดเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงโดยตอนนี้ผมไม่มีม้านะครับแต่ว่ามีรถเข็นม้าก็ใช้สิ่งนี้แล้วกัน <laughs> ใช้อะไรก็ได้ครับเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนี่ฮะทุกคนเห็นไหมมันจะมีแท่นคล้ายๆพีระมิดตรงนี้อยู่เดี๋ยวจอดก่อนโอเคฮะเตรียมตัวครับเตรียมตัวเดี๋ยวผมเอาของออกมาก่อนอ่ะของมีทั้งหมดนี้นะครับ นี่นะประมาณนี้นะทุกๆคนคือผมไม่แน่ใจนะว่าต้องเอาอะไรไปวางก่อนแต่เท่าที่ผมเห็นเขาก็จะเอาอันนี้ไปวางไว้ตรงนี้ก่อนครับคือมันต้องโอเคแค่วางเฉยๆกดตัว Z ไม่ได้นะอันต่อไปก็คือหัวเทสลาจึ๊บวางไปอันต่อไปก็หยกครับหยกก็วางไปแล้วก็ตามด้วยมีดครับมีดแวมไพร์วางไปต่อไปก็ยูนิคอร์นยูนิคอร์นเรียบร้อยอุ้ยโอ้ยูนิคอร์นโอ้โหใส่หน้ากากยูนิคอร์นใส่หน้ากากเฉยแล้วก็มองไปด้านบนครับทุกคนครับ UFO UFO เดี๋ยวผมให้เห็นภาพกว้างๆภาพกว้างๆเลยนี่ประมาณนี้นี่โอ้โห ครั้งแรกมาแล้วเขาจะให้ไข่อีสเตอร์มานะซึ่งให้เยอะมากๆครับผมคงไม่ได้ใช้หรอก <laughs> แล้วก็บินกลับขึ้นไป แต่ภารกิจก็เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็บินไปแล้วเอ้ยถ้าผมบินตามนี้ได้ไหมเนี่ยถ้าผมบินขึ้นไปนี่ได้ไหมเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นมีใครบินขึ้นไปดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นเจ้าแรกให้ดู โอเค บินขึ้นไป let's go let's go ตามหาครับตามหา UFO ผมขึ้นมาประมาณไหนแล้วเนี่ยโอ้ไม่เห็นแล้วขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวนะผมเผลอปล่อยเมาส์ผมเผลอปล่อยได้อยู่ไหมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เผลอปล่อยเมาส์นะครับตะกี้นี้บินขึ้นไป คือมันน่าจะหายไปเลยนะใช่มันไม่น่าจะเป็น texture ให้เราได้เห็นกันหรือว่าผมบินขึ้นมาได้แค่นี้ ก็เป็นไปได้ อ่ะไม่เป็นไรกลับไปที่หน้าล็อบบี้กันจริงๆก็ว่าจะเล่นให้จบแหละแต่ไม่เอาดีกว่าไม่ไหวแล้วครับผมพูดจริงๆไม่ไหวแล้ว4 ชั่วโมงอะโอ้โห ดูสิโอ้โหเรียบร้อยครับเหรียญตาขึ้นมาที่77เยอะจัดๆในนี้ล่ะ ในนี้ เอ๊ะไม่ขึ้นเหรอ เหมือนจะไม่ขึ้นนะครับหรือขึ้นก็ไม่รู้นะแค่อาจจะเลื่อนลงไปดูไม่ได้แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าสำเร็จเนาะเพราะว่าเหรียญตาขึ้นนั่นเองเอาละฮะทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม